เดี๋ยวก็สุกแล้ว สุกง่ายอยู่ว่ะ สุกง่ายเลย นี่ เห็นลูกอันนี้นำ มันสุกง่าย สุกไว ถ่านยังแดงอยู่ ถ่านมันลุก คนผิงไฟนำ คนมันสิหนาวตาย ไว คนมันสิหนาวตายซะก่อน กระดาษ กระดาษหยังวะ โอ้ กินข้าวอิ่ม กินข้าวอิ่ม จั่งใดก็ยังบ่อิ่มปานใดดอกว่า กินดีกว่าเฮา มันแกวตั๊ว ช่วงนี้มันแกวอาละวาด กินแต่มันแกวมื้อนี้บ่ ข้อยสิบ่ไปไสเด้ ข้อยนั่งกินแต่มันแกวเนี่ย นั่งกินแต่มันแกว แม่นมันแกวเด้อล่ะ ปิ้งตั๊ว สิบ่ ปิ้งมันแกวแดก โอ้ พุ้นน่ะ เสียงลม มีบ้าน บ้านอยู่ลมแฮงเด้ เสียงลมมันแรง พายุเข้าบ่วะ พายุเข้า ฝนตก สงสัยฝนตกทางอันกรุงเทพฯ มันละแผ่ปกคลุมมาทางภาคอีสานนี่ แผ่ปกคลุมมาทางภาคอีสาน ฝนตกนี่ ฮ้อนอยู่เด้ แอร์ปกคลุมมาสิ ยายยังใส่ข้าว ดาราไต ไปเบิ่งอันเขาเจ้าโพสต์ลงว่า <laughs> ลาวแสดงตลก ลาวเป็นแสดงแต่แม่ตู้ ยายเถิดเทิง ตายสิว่า <coughs> ยายเถิดเทิง ย่างมันแกว เสียงผู้ใดวะ เสียงผีวะ โอ้ย โอ้ย หนาว เสื้อแฮงบ่ใส่อยู่ แฮงหนาวบาดนี้ โอ้ย บ่ล่ะ ต้องใส่เลย รุ่นนี้เลย พริกนำ มื้อวานก็นอนเบิดมื้อ มื้อวาน นอนอยู่น่ะ ไปเฮ็ดหยังไว้ก็นอนจนมื้อวาน อากาศมันร้อนนะ มันร้อนมันลมแน่ โอ้ นอนแซ่บ ว่ามันลมช่วงบ่าย มันเที่ยง ข้อยนอนช่วงเช้าอะ โอ้ ไฟลุกแฮงบาด ตายบ่บาด ไฟลุกแรงแล้ว ไหม้ก่อนสุกเลยเว้ย ไหม้ก่อนสุกนี่ ไหม้ก่อนสุก กินไม่แซ่บเลย เนื้อมันนี่ไหม้ไปนำมัน หนังมันเบิด บ่มีหม่องแดก หาหม่องแดกก็บ่มีซั่น รุ่นนี้หาหม่องแดกบ่มี มีที่แดกเลย หาหม้องแดกบ่มีสิวะ แน่นอนอีหลีวะ เขาคอเขาใส่ หาหม้องแดกบ่มีสิ โอ้ย ฮ้อน นี่คีบถ่านมันคีบบ่ได้เว้ย ยามซั่วๆ ซั่นล่ะ ฝุ่นหลาย หอมห่วยๆ อยู่ กินมันเตะจมูกเลย หอมห่วยๆ เลย กินเตะจมูก เสียงจิ้งจกฮ้อง เสียงอับแอมันฮ้อง อับแอ อับแอ เสียงจิ้งจกร้อง